สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม LINERANGERS ทุกคนกันด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้มารีวิวเจ้าโยนะใน collabo ชาแมนคิงราชันแห่งภูตนะครับโอเคเจ้าโยเป็นสายพลังธาตุไฟนะโอเคแล้วเราจะไปแบบกันเร็วๆกันเลยนะกันนะ โอเคค่าโจมตีกายเนาะ400,000 403,000นะค่าพลังชีวิต5ล้าน4ล้าน5โอเคความเร็วในการโจมตี133นะ ความเร็วในการเคลื่อนที่115นะความเร็วในการโจมตีไม่ใช่ ระยะการโจมตี60เป็น ตัวชนแบบ 100% ด้วยตำแหน่งยืนนะโอเค อัตราการใช้ skill 30นะแม่นยำทักษะ20ต้าน skill 30 cooldown ปกตินะครับ9วิ hyper 13วิ ค่าและธาตุใช้ 1,340 ถือว่าน้อยมากเลยนะ ประมาณนั้นโอเค skill ที่1 Over Zone นะอันนี้ก็เป็นการเพิ่ม การต้านทักษะ 40% เลยนะแล้วก็ยกเลิกผลด้านลบของพรรคพวกนะ4วิแล้วก็สร้าง barrier อีก4วิ skill นี้เป็น skill 2จังหวะนะครับเป็นการ buff 2จังหวะก็คือ buff เมื่อ หน้าป้อมแล้วก็ buff เข้าตำแหน่งโอเคเป็น2จังหวะ skill ที่2นะครับก็เป็นการสร้าง damage นะแล้วก็ทะลุอมตะแล้วก็ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตของศัตรูนะโอเค อันนี้ผมคิดว่า cooldown skill ผมยังไม่แน่ใจนะอันนี้ก็ค่อยว่ากันนะเรื่อง cooldown skill โอเคความสามารถกลุ่มนะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ความสามารถ hyper นะอันนี้หยุด5วินะก็ถือว่าใช้ได้มา combo คู่กับ collabo เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพได้ดีมากเลยโอเคสำหรับเกียร์ก็ติดประมาณนี้นะก็เกียร์ร่อยหรอมากเลยครับสำหรับ ID นี้ก็เป็นซีรีส์ ID เข็มนะโอเค มารีวิวใน ID เข็ม โอเคเดี๋ยวไปดู stage หลักกันดีกว่านะครับว่าการใช้งานของเจ้าโยเป็นประมาณไหนนะ โอเค มา โอเคมาที่ด่าน396ด่านประจำของเราเลยดีกว่านะ มา โอเคเดี๋ยวอ๋อเดือนนี้มี buff รถแร่ด้วยนี่อ๋อเหลือ854นะโอเคมา skill 1 buff หน้าป้อม ผมคิดว่าแอนิเมชันช้าแล้ว มันช้าแบบช้าจริงๆอ่ะเนี่ย อุยตุยอ่ะ <laughs> อุยตุยตุยเลย โอเค ฮึบ ปิ้ง ฟันชู ก็เท่นะผมคิดว่าก็เท่นะแอนิเมชันการใช้ skill damage อ่ะมันเร็วนะแต่แอนิเมชันในการ buff อ่ะมันช้า มันช้าแบบยังไงมันจนกว่ามันจะแบบโอ้โหยังไงล่ะไล่เสร็จอ่ะแอนิเมชันมันจะไล่เสร็จมันถึงจะขึ้นอ่ะไม่ใช่ว่า ไล่ปุ๊บขึ้นเลยนะมันไล่เสร็จถึงจะขึ้นประมาณนั้นนะ โอเค นะดูฮึบต้องไล่ให้เสร็จปุ๊บนะ แล้วก็ตุยเพื่ออะไรวะ ผมคิดว่ามันก็แอบจะแบบ ยังไง ใช้งานก็ดีแหละแต่มันคงจะไม่ได้แบบดีขนาดนั้นนะเพราะคิดว่าน่าจะมา combo กันซะมากกว่านะ หรืออาจจะเป็นร่างอัลตร้าอาจจะไม่มีค่าแฝงนั่นนู่นนี่นะแต่คิดว่าร่าง hyper อาจจะมีค่าแฝงดีกว่านี้ก็เป็นได้นะ โอเค เอาเป็นว่าก็ประมาณเท่านี้นะสำหรับใน stat หลักของ เจ้าโยนะโอเคไปดู PVP ดีกว่า PVP ดีนี้โอ้โหทำเกี้ยเลียดินมากผมคิดว่าก็คงน่าจะแบบโอ้โชว์อภินิหารหรือโชว์ ความเทพความเจ๋งของมันไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นลีกต่ำประมาณนั้น โอเค มา ไปแล้วเจ้าโย ฮึบ ชิงก็เท่ โคตรเท่เลย ก็ skill มันเท่จริงๆนะโอเค อู้ ไอ้เจ้าเรนเนี่ยผมอยากได้มากเลยนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบ ผมนี่ ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมาแน่ๆนะ โอ้โหรู้สึกว่าแบบโอ้โหเท่เท่มากเท่มากเลยครับพี่ โคตรเท่เลยครับ ด้วยไอ้ skill แล้วก็ ความน่าใช้ของตัวละครนะ ผมบอกเลยว่าโอ้โหเท่มาก อยากได้มากอยากได้มากๆเลยโอเค โอ้ชิบหายแล้ว ไหวไหมเอ่ยตีป้อม โอ้โหชิบหายชิบหาย โอ้ซัลลี่ไอ้เจ้า ซัลลี่ไม่หมดก็ตีไม่แรงนะ ถ้าตีแรงผมน่าจะแพ้ไปแล้วโอเคประมาณ ดู เจ้าโยก็ตามที่เห็นนะครับก็ในลีกต่ำก็ตายทุกตัวนะ <laughs> จะว่าไงดีก็ถ้าลีกสูงผมคิดว่าก็น่าจะตีพวกเมลิโอดัสหรือว่าพวกอดัมเข้าได้ดีนะ แถมเป็น combo hyper ที่แบบหยุด5วิ น่าจะป่วนกันแบบระเนระนาดนะ โอเค ฮึบฮึบ ฮึบ ถ้า cooldown skill มันน้อยหรือว่าผมคิดว่าน่าเป็น cooldown ปกตินะน่าจะแบบ12แล้วก็ hyper 9วินะน่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่ามัน ยังไงนะมัน เวลามันไม่ค่อย skill อ่ะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าโยนะโอเคคลิปนี้ผมคิดว่าก็มารีวิวกันประมาณสักเท่านี้นะสำหรับใครที่มีอยู่ก็ ดูทีมด้วยนะเวลาจะปั้น ถ้าไม่มีตัวชนธาตุไฟก็ปั้นขึ้นมาเถอะก็อย่างน้อยก็มา combo หยุด5วิก็ดี มันก็ป่วนดีนะสำหรับผมโอเคคลิปนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะโอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับ